พรรคประชาธิปัตย์ออกแถลงการณ์ถึงเลขาธิการปปง.เรียกร้องให้เร่งดำเนินการทางกฎหมาย ต่อกรณียึดอายัดทรัพย์เครือข่ายสแกมเมอร์มูลค่ากว่า 9.2 พันล้านบาท หลังเหลือเวลาไม่ถึง 18 วันก่อนครบกำหนด 90 วันในการส่งอัยการฟ้องศาลเพื่อให้ทรัพย์สินตกเป็นของรัฐอย่างเป็นทางการ แถลงการระบุว่าการยึดอายัดทรัพย์ดังกล่าว เป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มีพยานหลักฐานชัดเจนในคดีอั้งยี่ซ่องโจรฉ้อโกงประชาชน และฟอกเงินมีผู้เสียหายกว่า 700 ราย พร้อมชื่นชมการทำงานร่วมกันของศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ สตช.และปปง.ภายใต้การนำของรัฐบาล พรรคประชาธิปัตย์ชี้ว่าคดีนี้ถือเป็นบททดสอบ การเมืองสุจริตของรัฐบาลและเป็นเดิมพันสำคัญต่อศักดิ์ศรีและความน่าเชื่อถือของตลาดทุนไทย โดยประเทศไทยไม่ควรถูกมองว่าเป็นศูนย์กลางการฟอกเงินของกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติ นอกจากนี้พรรคยังตั้งข้อสังเกตถึงความเชื่อมโยงของกลุ่มทุน และสถาบันการเงินบางแห่งกับคดีสแกนม่านตาคนไทยกว่า 1.2 ล้านราย ซึ่งอยู่ระหว่างการไต่สวนของปปช.พร้อมเปิดเผยว่ายังพบทรัพย์สินและบุคคลที่เกี่ยวข้อง ซึ่งยังไม่ได้ถูกยึดอายัด และเตรียมเสนอข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อขยายผลการตรวจสอบต่อไป พรรคประชาธิปัตย์ย้ำให้รัฐบาลปปง.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังเพื่อปราบปรามขบวนการสแกมเมอร์ปกป้องตลาดทุนไทย และรักษาภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตานานาชาติ